มดดำ คชาภาพูดถึงข่าวธัญญ่าเป๊กลดสถานะเปิดเรื่องแบบวงในกับสาเหตุ ภายหลังจากที่นักแสดงสาวและพิธีกรคนดัง ธัญญ่า ธัญญาเรศนั้นได้ประกาศลดสถานะกับสามีเป๊ก สัณณ์ชัย เหลือเพียงพ่อและแม่ของลูกเท่านั้น และยังระบุว่าทำงานด้วยกันได้เหมือนเดิม และหลังจากที่เธอประกาศออกสื่อไป ก็สร้างความตกใจให้กับแฟนๆ ที่ติดตามกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะจากการไลฟ์ทั้งสองคนก่อนหน้านี้ดูไร้วี่แววของความขัดแย้ง มีแต่โมเมนต์ฮาๆล่าสุดมดดำ คชาภานั้นก็ได้พูดถึงในรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวี ถึงข่าวของธัญญ่าที่ลดสถานะกับสามีเป๊ก สัณณ์ชัย โดยบอกแบบคนวงในที่สนิทและรู้จักทั้งสองคนระบุว่าเขาเป็นเพื่อนกันคิดว่าเขาไม่ได้โกรธกันแล้ว แต่อาจจะมีเรื่องให้น้อยใจกันนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า เดี๋ยวเจอธัญญ่าจะถามมาให้ท่ามกลางหลายคนที่ส่งกำลังใจให้เป๊กและธัญญ่ากลับมารักกันเหมือนเดิม และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ